สวัสดีค่ะน้องมะนาวสาวศรีสะเกษนะคะ <laughs> ลูกอีสานพากินพาเที่ยวนะคะ หมวยช่อง TikTok Facebook นะคะ พ่อสวัสดี FC หน่อยครับ
ครับสวัสดีครับ
นะคะกินข้าวกับลูกสาวไหมคะพ่อ
ไม่หรอกครับ
ไม่ป๊าป๊า ไม่ป๊าป๊า อันนี้เบบีเลมอน <laughs> น้องมะนาวนะพ่อ ไม่หนูบอกว่าพ่อเป็นพ่อของหนู และหนูเป็นลูกสาว ใช่เลี้ยงพ่อค่ะนี่ป๊าป๊า ป๊าป๊า
คนเดียว
มีน้องสาวค่ะอีเม <laughs> อีน้องเมย์อะแม่แล้วพ่อ ลูกสาวน้องสาวหล่า
แล้วก็มีพี่ชายสุดหล่ออีกคนหนึ่ง
แล้วก็มีพี่ชายสุดหล่อพี่โบ
พี่โบ
ไอโบ
อนุพันธ์
อนุพันธ์ลินจันทร์วันนิพานาคไหม
ใครก็ชื่อวันนิพาล่ะ
เอ้าไงเมย์ไงพ่อ
น่ะ
ก็น้องไง
จำชื่อจริงไม่ได้นาน
วันวิภานาคใหม่ ไม่รู้มันเปลี่ยนนามสกุลใช้นามสกุลกับผัวมันหรือยัง
เออ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC พี่พี่ป้าป้านานา
แต่พอดีเขาเปลี่ยนนะครับ
แฟนมันก็ดี กินข้าวเด้อค่ะ กินข้าวนะคะหุงข้าวนะคะ หุงข้าวแล้วก็เนี่ยน้ำต้มปลานะคะ
อยู่กับลูกชายมันก็มีความสุขแล้ว เอออยู่กับลูกสาวก็มีความสุข
สบายด้วยนะพ่อเนาะ
มีความสุขจิตใจ
หนูก็มีความสุขพ่อ ได้อยู่กับพ่อได้ดูแลพ่อ กินข้าวค่ะ หุงข้าวหนองมะนาวสาวศรีสะเกษหุงข้าวนะคะ <laughs> นี่ค่ะแจ่วปลาแดกแซ่บแซ่บพี่น้องเจ้าค่ะ
เอาอย่าคุยอย่างนี้ FC เขามองเห็นเราไหม
เห็นหนูอัดวิดีโอแล้วหนูก็ลงไง แชร์ลง Facebook YouTube TikTok
เหรอ
Instagram ทุกรูปแบบแล้วพอทำไป มาเด้อค่ะน้องมะนาวสาวศรีสะเกษกินข้าวนะคะพ่อแม่พี่น้องเจ้าขาพ่อนางอยู่ข้างหลังเมืองทอทัด คุณพ่อชิดนะคะ
เหมือน FC นอนรับมึง4 ทุ่มเลย
ยังไม่ดึกหรอกพ่อ ถามว่าดึกไหมไม่ดึกนะ
โอ้ยพวกเราด้วยกันนอนอยู่ห้างแบบนี้เลย
เนี่ยค่ะกินหุงข้าวแล้วก็แจ่วปลาแดกนะคะ แล้วก็ต้มปลาอันนี้ก็ซื้อมาให้